สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผม NAE THACHAKORN นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีเปิดและปิดความคิดเห็นใน Story Facebook นั่นเองนะครับ สำหรับวิธีการเปิดและปิดความคิดเห็นใน Story Facebook ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม ช่องทางนะครับโอเคเราไปดูกันเข้าไปที่ Facebook ครับ หลังจากนั้นก็แตะไปที่ Story ของเราเลยครับ ก็จะเห็นว่านะฮะตรงด้านล่างนี้นะครับในส่วนของความคิดเห็นก็จะปรากฏอยู่นะครับสำหรับวิธีในการปิดหรือเปิดนะครับจะไปดูช่องทางที่หนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมโอเค back ออกไป แล้วไปที่เมนูสามขีดครับ ด้านบนขวามือ หลังจากนั้นไปที่เมนูรูปฟันเฟืองหรือว่าการตั้งค่าตรงนี้ หลังจากนั้นปัดขึ้นครับ อ่ามาอยู่ตรงกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลตรงนี้นะครับให้มาแตะตรง Story หลังจากนั้นแตะที่ความเป็นส่วนตัวของ Story ปัดขึ้นครับ นี่ครับความคิดเห็นตอนนี้เปิดอยู่แล้วแตะเพื่อปิด หลังจากนั้น back ไปที่หน้าฟีดข่าวนะครับในหน้าของ Story ของเรา เข้าไปดูใหม่ครับคุณผู้ชม จะเห็นว่านะครับความคิดเห็นก็หายไปแล้วนะครับอ่านะครับผมวิธีเปิดก็ให้กลับไปกลับไปที่เก่านะครับนะฮะกลับไปที่เก่าเลย ไปที่เมนูสามขีดครับ เหมือนเดิมครับรูปฟันเฟือง อ่าแล้วก็ปัดขึ้น อ่ามาแตะที่ Story แล้วก็มาแตะที่ เนี่ยฮะความเป็นส่วนตัว ปัดขึ้น อ่านะครับ ความคิดเห็นนะเราก็แตะเพื่อเปิด โอเคหลังจากนั้นเราก็ back กลับ ไปที่หน้าฟีดข่าวครับแตะไปที่ Story นะฮะจะเห็นว่ากลับมาแล้วนะครับในส่วนของความคิดเห็นเนาะตรงนี้ นะครับผมโอเค back ออก อ่าโอเคไปดูช่องทางที่สองนะครับในการเปิดปิดเนาะแล้วก็เข้าไปที่ Story ของเราเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมนะครับมาแตะตรงนี้ครับนี่เมนูสามจุด สามจุดตรงเนี้ยแตะเข้าไป หลังจากนั้นนะครับนี่ฮะปิดการแสดงความคิดเห็นสลับ Story แล้วแตะเข้าไป หลังจากนั้นแตะคำว่าปิดครับเนี่ยคำว่าปิดตรงนี้ปิดเลย เห็นไหมครับในส่วนของความคิดเห็นก็หายไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะเปิดก็นะครับเข้าไปในส่วนของสามจุดเหมือนเดิม นี่ครับเปิดการแสดงแตะเข้าไป นะครับเปิด ปึ๊บ นี่ครับมาแล้วนะครับความคิดเห็น ต่อไปช่องทางที่สามนะครับก็ไปที่สามจุดเช่นกันครับในส่วนนี้ ปึ๊บ เรามาดูหัวข้อที่สองครับการตั้งค่าความคิดเห็นเพิ่มเติมเราแตะเข้าไป หลังจากนั้นปัดขึ้นนี่ครับความคิดเห็นแตะเพื่อปิด เราก็ back ออกไปครับ นี่ครับคุณผู้ชมไม่มีแล้วปิดแล้วนะครับ อ่าเราจะเปิดล่ะก็เหมือนเดิมครับเข้าไปที่เมนูสามจุด แล้วแตะการตั้งค่าความคิดคิดเห็นเพิ่มเติม ปัดขึ้น ความคิดเห็น แตะเพื่อเปิด แบ็กกลับ อ่านะครับเห็นไหมครับความคิดเห็นก็กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชม ในส่วนนี้นะครับและนี่ก็คือวิธีเปิดและปิดความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ใน Story Facebook นั่นเอง ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ